สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้า พาพี่น้องมากินข้าวเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ตีกับมีป่นเนาะค่ะ อันนี้เป็นปลากระป๋องเนาะพี่น้องเนาะ ป่นข้นๆ แบบนี้เลยจ้ะ ผักนะคะ อันนี้จะเป็นผักกาด ผักกาดขมเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีผักกูดที่เฮาเก็บมานะจ้า อันกับผักหมจ้ะ ผักหมทะเลที่ตีพาไปเก็บมานะคะนี่เนาะ เก็บมาเมื่อวานจ้ะ ตรงนี้ก็จะมี นี่ อันนี้เป็นหมูจ้ะ หมูติดกระดูกเนาะ แนะนำผักจ้ะพี่น้อง อันผักกาด มันเป็นผักกาด ผักอันสลัดทะเลจ้ะ แต่อันว่าสลัดอันชายหาดเนาะ เพราะว่ามันจะมักอยู่ในพวกชายหาดนะคะ ที่มีหาดทรายเนาะจ้ะ หญ้าตั๊กแตนนะคะ แหล่งที่เก็บมานะคะ ก็จะมีหอยแมลงภู่ แล้วลองเบิ่งท่านี่ค่ะ ตัวใหญ่ดีอยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ ก็จะมีหอยจุ๊บ หอยจุ๊บตัวใหญ่ๆ จั่งซี้เลยจ้ะพี่น้อง บางท่าก็ตัวใหญ่ บางท่าจะมีตัวน้อยเนาะค่ะเนาะ กับข้าวสวย กินผักลวกเฮาก่อน นะคะ อยากกินนะจ๊ะ อยากกินผักลวกนี่แหละ ขออนุญาตใส่เด้อค่ะ เพราะว่าตีกินคนเดียวเนาะ พ่อใหญ่ลาวบ่กินนำตีค่ะ ลาวบ่กินข้าว บ่กินแป้งนะคะ บ่กินน้ำตาลเนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ อันนี้จะเป็นผักหมจ้ะพี่น้อง ข้าวมันคือแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะ เลือกเป็นโดนๆ กินเทื่อเนาะ อาหารบ้านเฮาเนี่ยค่ะ แซ่บที่สุดเลยว่า นี่ ผักหมนี่ค่ะ ไปผัดน้ำมันหอยก็ได้เด้อจ้ะ ไปอบชีสก็ได้เด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
เพื่อจะไปใช้ เนื้อกินข้าวของเราแล้ว กินสลัดกับเนื้อจ้ะ เนื้อหวานแซ่บจ้ะ ใส่ผักลวกกับน้ำพริก วันนี้หิวข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง ว่าสิกินตำกะบ่มีอันค่ะ บ่มีมะเขือส้ม ก็เลยว่าจะเฮ็ด หอย หอยทะเลนะคะ มันจะมีมุก แล้วเราต้มแล้วมุกมันจะออกมาตามผิวหนังนะคะ ผิวหอยนี่เนาะ เราก็เก็บออกจ้ะ นี่ค่ะ มันจะเกิดออกมาเสีย มุกแท้เลยค่ะพี่น้อง แต่มันน้อย บ่เป็นตาเก็บเอาดอกค่ะ แต่มันตัวใหญ่กะสิ นี่เนาะ ส่วนมากจะบ่ค่อยมีเห็นนะคะ มีแต่มุก หอยอันนี้ มันจะมีมุกซะส่วนใหญ่ บางตัวก็สิหลาย บางตัวก็สิบ่มีจ้ะ อันหอยที่มันมีน้ำ น้ำไหลผ่านวนเวียนตลอดนะคะ มันจะบ่ค่อยมีมุกเนาะ ถ้าหอยที่เป็นอยู่นิ่งๆนะคะ มุกจะจับเพิ่นดีค่ะ ผักขม แซ่บ มันเตรียมมาเฮ็ดเมนูฝรั่งค่ะ อบชีส ให้กับพ่อใหญ่กับหมู่กิน แซ่บ มันถามตีว่าตีเอาผักหยังมาเฮ็ดว่าซั่นว่า หอยก็ได้มาบ่หลายจ้ะ ย้านฝนตกห่ำ ตัวใหญ่ๆ อันนี้อบเอาด้วยจ้ะ แซ่บๆ เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะเอาผักอันนี้ไปนำจ้ะ จะรถไปนำเนาะ อันนี้ไปแคมปิ้งเสีย เอาไปเฮ็ดชีส ผักโขม ผักโขม ชีสกระทะจ้ะ กินกัน อันนี้พ่อใหญ่กินนำได้จ้ะ ลาวมัก หวานจ้ะ มันจะหวาน ติไปเก็บ ติก็เลือกเอาใจกลางมันจ้ะ เพราะว่าส่วนอื่นมันก็งามหมดแล้วเนาะ ส่วนเพิ่นออกนำก้นก็มีจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าตัดเฮ็ดฟาร์มเขาเจ้าเนาะ มันก็ขึ้นนำก้นจ้ะ <coughs> เสียงตีเป็นแหบ มื้อนี้มันจะเป็นเมนูแซ่บๆ กินข้าวแซ่บหลาย พี่น้องว่าเป็นหยังติ๊กคือบ่เก็บเอาหอยแล้วล่ะ หอยแมลงภู่จ้ะ กินดูค่ะพี่น้อง จั่งหอยจูบไปสิค่ะ โดนๆ เฮาไปพ้อหน่วยใหญ่เพิ่นนะคะ ก็อยากกินหอยจูบเนาะ หอยแมลงภู่หลายจ้ะ คำสุดท้ายจ้ะพี่น้อง ข้าวหมดแล้ว เดี๋ยวสิไปเพิ่มข้าวหลังไมค์จ้ะ คำสุดท้ายกับผักกูดของเฮาจ้ะ แซ่บหลาย ซุมนี้ก็สิกินหลังไมค์ต่อจ้ะ ไปค่ะพี่น้อง คลิปนี้ติ๊กขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะจ้า พ้อคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย